เต่านินจาไปแล้วเต่านินจาไปแล้ว
ไปเว้ย บอกบอกแล้วไง บอกแล้วไง
บอกแล้วไงว่าอะไร
ว่าน้องเสือมีชูชีพโหเวลาเราดำน้ำผมต้องหล่อเลย
บอกแล้วชีเต่านินจา ผมทรงหล่อเลยเหรอ ยังไงผมทรงหล่อเป็นยังไง
มันจะ ผมก็จะ ลงแบบนี้ครับ
หล่อเหมือนใคร
เราเหมือนป๊าป๊า ป๊าป๊าเรากูน้องเสืออีก
หล่อโอ้ยไม่ได้ป๊าป๊าได้ยินป๊าป๊าตัวลอยละมั้งเนี่ย
ใช่ ฮะ
ถ้าป๊าป๊าได้ยินป๊าป๊าดีใจแย่เลย ใช่
อะไรนะ
ถ้าป๊าป๊าได้ยินนะป๊าป๊าดีใจแย่เลย
ใช่ เลย ไม่ได้ตรงนู้นดีกว่า อะไรตกตกทู เฮ้ยจะไปเล่นตรงนู้น อะไรอ่ะไปรู้กัน อ้า ทูทูอ้า อ้า อ้าไม่ละ ไม่ละ ด้วยละ ไปมือตรงนั้นไปดูตรงนู้นดีกว่า หมาไปตรงนู้นกันครับ นุ้ยตามไม่ทันมามาเร็วค่ะ จับมือสไปหน่อยครับ โอเคไปกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ไปแล้วเหรอ มันแดดร้อนอยู่นะตรงบันไดอ่ะ
แล้วเราชอบเล่นตรงบันได วิ่งไปเลยค่ะ ปล่อยมือเฮ้ยหมาสั่งเหมือนกันครับ ช่วยหลังเหมือนกันครับ มาม่าอยากเล่นอย่างนี้
มันแดดร้อน
เอ้ยเอ้ยพระอาทิตย์ตัวนะดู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 
มา มา
มามา ฮึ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  ฮึฮึอยากได้รางวัลได้
อ่ะว่ายน้ำมาตรงนี้ก่อนแม่เอาโทรศัพท์ไปก่อน
โอเค
อ่ะว่ายมาว่ายมา
โอ้ยไม่เอา กลัว กลัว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 โอ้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  ว้า อย่าไปเลยอย่าไปอย่าไป โอเค
ไหนท่าสไปเดอร์แมนทำไง
ไม่เอา
กลัวอะไรล่ะ เล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ย ลงน้ำตั้งแต่กี่เดือน หกเดือนเจ็ดเดือนก็ลงน้ำแล้ว ตอนนี้สี่ขวบแล้ว ใช่ไหม สี่ขวบแล้ว ลงสระนี้ตั้งแต่หกเดือนเจ็ดเดือนแล้ว วะ คุ้นยัง
ไม่คุ้นไม่คุ้นเลยเหรอ หาไปเล่นกันหน่อยครับ ว้าวว้าวว้าวไม่เอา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  no no no
อะ no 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 อะไรนะน้องเสือบอกว่าน้องเสืออยู่ในท้องแม่น้องเสือพูดว่าอะไรนะ
oh no oh no
ใช่เหรอไม่ใช่ oh no นี่อะไรนะ
oh no ไม่
ที่น้องเสือบอกว่าน้องเสืออยู่ในท้องแม่น้องเสือพูดว่าอะไรนะ
oh my god
Oh my god เหรอ Oh my god เลยใช่ไหม
ใช่ มามาไปตรงนู้นกันครับ
ปะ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 เอาโทรศัพท์ไปก่อนเลย เราจะถ่ายคลิปอยู่ไหมตรงนู้นมันแดดร้อนนะ
เออไม่ถ่ายครับ โอ๊ยมามาเราจะด้วยจับมือจับมือจับมือกันจับมือกัน
จับมือกันจับมือกันเหรอ
จับมือกันครับ อ่ะปิดโทรศัพท์ไว้ก่อนนะมา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เล่นตรงบันไดแล้วมาเล่นตรงบันไดแล้วแดดร่มแล้วเนาะ
เด็กๆมันยังก็อยู่เลยครับ
เหรอครับ
ใช่ครับ ไหนไหนมามาบอกว่าจะว่ายน้ำไง
นั่นนี่ไงก็เดี๋ยวมาจะว่ายน้ำแล้วเนี่ย
เออก็ไปโทรศัพท์ก่อนดิ
<laughs>
<laughs>
น้องอะไรเนี่ย เป็นน้องอะไร เป็นน้องอะไร
น้ำสวัสดีครับ
น้องเสือดีครับ
มามาเรามาเล่นตรงนี้กันครับ
อ้าว ไม่จะว่ายน้ำนะ
เอาก็ไปโทรศัพท์ก่อนดีครับ เอาปิดครับ ปิดเลย <laughs> กลัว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  กลัวกลัว กลัวกลัวกลัวมาม่าเดี๋ยวจะลงมาใหม่นะเพราะว่ามันจะลึกไหม
ครับ
มาม่าจะยืนตรง อะไรท่านนี้ได้ไหมมาม่า
ได้ครับ
ได้เหรอ ไม่จะ น่าจะขอโทษด้วย จะเข้าไปได้ไหม มันจะลงมา ได้อยู่ทำไมมันจมอ่ะ
อะไรจม
ตัวหนังสือครับ ไม่ครับตรงแบบนี้เลย ผมว่าจะอยากทำชื่อป้าปลาได้แต่มันมันเลย
ทำได้ปลาดาวอ่ะ ดำน้ำไงนอนคว่ำแล้วก็กาง มือกางแขนกางขา ปลาดาวอ่ะ คว่ำ อ่ะหงายเหรอ แม่บอกให้คว่ำไง คว่ำดำน้ำแล้วก็กางแขนกางขาปลาดาวอ่ะ
นั่นสิ
โอ้เสือทำปลาดาว
โอ้ย
เป็นไง
หา น่าจะต้องอันนั้นไปหาของ ไม่มีอะไรครับ มามาครับ
ครับ
มาส่งสามตุ้มเอาไหมครับมามามาส่งสามตุ้ม
อะไรนะ
เบอร์สองสามตุ้ม อ้าว
<laughs>
ตกใจเลย เบอร์สองสามสี่สี่ เอา แล้วสองสามสี่ห้าเจ็ด เอา เอา คุยกันไม่เห็นครับ เป็นไงครับดูทันไหมครับ
ดูทันไหมถามน้องดูทันไหมเหรอ
โอ้ไม่ดู น้องบอกว่าดูไม่ทันครับ
น้องว่าดูไม่ทันก็ต้อง replay ดิเอาใหม่ดิถ้างั้นนะ
โอเคหนึ่งสองเบอร์สองสาม ว้า
โอ้หาย อ้าว
ดูทันไหมครับน้องๆไม่ทันอีกแล้ว
ไม่ทันอีกแล้วน้องบอกไม่ทันอีกแล้วเอาใหม่พี่เสือเอาใหม่
อืม
น้องไม่ทันนะพี่เสือเอาใหม่
ระเบิดสองสามสี่ห้าปุ๊บ ดูทันไหมดูทันแล้วครับ
ดูทันแล้วเหรอทันแล้วเหรอ
โอ้ น้องๆใครดูว่านะตอนใครจะอยู่ไม่เสร็จเปิดต้องชนะ
เอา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 
ชนะแล้ว
ไหนอะว่ายน้ำนี่เขาเรียกว่าวิ่ง
มันยืนได้แล้ว นี่ค่ะ
เย่ถึงแล้ว
ชนะแล้ว โอ้โหตรงนั้นไกลมาก นี่คือด่าน เอามาดูใช่ไหมครับ
น้องบอกดูไม่ทันครับ
ไอ้อะ
น้องดูไม่ทันนะครับ
ดูทันไหมครับ
ไม่ทันครับ
ใช่อยู่แล้วครับหมามา น้องๆดูทันไหม
ทันไหม
ฮะ
ทันไหม
น่าจะทันนะ
น่าจะทันแล้วนะ
โอ้ ย
อ่ะเดี๋ยวแม่ขอตัวไปว่ายน้ำก่อน ให้แม่ว่ายน้ำก่อนนะ
ให้แม่ว่ายน้ำให้แม่พี่เสือว่ายน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่เสือก็จะว่ายน้ำด้วย
อ่ะให้พี่เสือเล่นน้ำก่อนเนาะแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่